เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาใหม่และทุกคนที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Tel'annas กับ rune ความแรง critical 36 นะครับผม ว่าจะแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาครับผม เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงกันหน่อย ตอนนี้นะผมยืนเจอกับไวโอเลตนะครับผมไวโอซึ่งเป็นตัวกลางเกม แต่ผมเนี่ยซึ่งเป็นตัว late game มากๆต้องมีของก่อนนะครับ นี่เราเก็บตังค์ไปก่อนนะเก็บคีบไปก่อน ต้นเกมเราคี400นะทุกคน มาเราต่อเข้าไปนะไวโอ เอาแค่ต่อพอนะทุกคนไม่ต้องเข้าลึก เพราะถ้าเลือดเขาน้อยเขาจะเล่นยากเขาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าเราเท่าไหร่ นี่เราก็เก็บนกไปก่อน ไวโอจะมาแย่งปะเนี่ย ไวโอขึ้นบนนะครับผมพอเล่นเสร็จแล้วครับทุกคนก็มีเจอฟอร์เรนป่านะ อ้าวได้2คิวเลยบน3เลย อะไรวะเนี่ย เรายังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ เราก็ไม่ต้องสนใจนะเราก็หาเงินเราไปเคลียร์คลิปเราไป แก๊กมาแล้วแก๊กถือว่าเดินแก๊งดีมากนะ หลายป้อมมาทุกคน ต้นเกมก็ยังถือว่าตีป้อมเบานะเอากบมา จะมารวบไปไหมเนี่ย เอาดึงสวยเอาดึงมาให้กบไอ้นี่นะรวบนะ เอาไวโอมาทุกคนฟิกเกอร์หนีกันเรารับ damage ไวโอไม่ไหว ไวโอมี buff ด้วยนะแต่เราเน้นเรื่องระยะมากกว่านะทุกคนเรายืนใกล้ป้อมด้วย คือเราต้อง ดุดันนะครับทุกคนตอนนี้ก็เคลียร์ creep หลังป้อมนะเพราะเจอ carry ถ้าเราไปยืนตรงข้างหน้าป้อมมันก็เขาจะโดนตอดเลือดได้นะ เดี๋ยวเรารอได้ดาบขีเอานะครับผม ดาบขีน่าจะทำให้เราขีแรงมากขึ้นโอ้โหทีมเรานี่โหดมากเลยนะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ต้องให้บัตรแบกอันนี้เราก็ยิงฟรีไปก่อนนะทุกคนทำ damage ให้เพื่อน โอเคได้แล้วดาซี่1คน ได้ assist ไป1นะครับช็อตเมื่อกี้ยิงกบไปทีนึง <laughs> ได้ assist <coughs> นี่ทำ damage ให้เพื่อนนะ เคลียร์เริ่ม700แล้ว พอเราเริ่มทำตีเร็วกับ ดาบโจมตีมา นี่ก็ต่อไวโอไปก่อนนะทุกคน ยิง ulti ไปโอ้โห แต่ถ้าไม่โดนป้อมตีนะเราสามารถ ไปยิงได้ถึงตัวเลยนะ อันนี้เพื่อนแกล้งเราก็มายิงพยายามมายิงฟรีนะทุกคน โอ้มายิงฟรีไม่ได้ กบมาทุกคนกบมาขี้ไม่ติดเลยนะ เราไม่ได้เอารูนแบบว่าติดขี้มานะเอารูนขี้แรง แต่เรายังไม่มีขี้เลย ต้องเอาดาบขี้เอานะทุกคนถึงเราจะเล่นง่ายเลย กบเราก็ลอยป้อมนะทุกคนให้เพื่อนเล่นง่าย เคสวย เราเคลียร์ไปก่อนนะครับ ดาซี่มา ดึงสวย ดาซี่ฟิกเลยนะ โอ้ดาซี่รอดอีก โอ้โหยิงโดน skill มันอีก โอ้โหยิงโดนทุกคนไม่ตาย เอาตายนะแกฆ่าไปแล้ว นี่สวยโอเคเคลียร์ไปก่อนนะกบมาแล้ว ถ้ากบมาอย่างนี้เราก็ยิงฟรีได้นะทุกคน เพราะเราเดินเร็วกว่า พยายามเล่น safe ๆอะครับฟอร์เรนมา <coughs> ฟอร์เรนเล่นบนนะ <coughs> มาเราโดนปิดไหมเนี่ย เราก็ไม่สนใจทำเล่นเราอย่างเดียว ดาซี่เหรอ ดาซี่วาง skill ผ่านนะ ตอนนี้คีย์เราก็500นะครับ แต่ไม่ค่อยติด ต่อไปก่อนนะ เราเทวนาเป็นตัวที่ยิงแบบ true damage นะทุกคน เหมือนข้างบนทีมเราจะไหลนะ แล้วเข้ามาแก๊งมันดีกว่า ผมเพิ่มต่อดาซี่นะ เพื่อให้ดาซี่เรามันเล่นยาก แต่เหมือนว่าเขาจะต่อเราแรงกว่า ที่รอดาบขี่อยู่นะ ขี่เราตอนนี้สูงสุดถึง900เอาดาบขี่มาแล้ว เราก็เลยง่ายขึ้นแล้วทุกคน damage เราพอมีแล้วว้าวตอนนี้คีย์เรา1,200เขาหนึ่งป้อมไปก่อนนะทุกคน ให้เพื่อนเข้าง่าย เกมนี้ต้องให้บัตรแบก เรามาเก็บ option เราดีกว่า ให้คนอื่นสู้ไป เราก็เก็บ option เราไว้ บัตรแบกมากเลยนะครับตอนนี้เราต้องรอ late game มาถึงเราจะไป fight กับใครได้ ต้องรอมีดูดเลือดใหญ่ก่อน ที่เราไม่เข้า fight ไม่ใช่อะไรนะครับผม เราต้อง เก็บ option นะครับผม แล้วเข้าไปบางทีเราอาจจะตาย เพราะตัวเรายังไม่แรง แต่เมื่อกี้บัตได้ triple kill ไปนะก่อนที่จะตาย ก็เลยทำให้ ทีมเราไม่โดนสวน เราเล่นคนเดียวนะ เพราะว่าแทงค์ไม่ค่อยเดินมาคุมเราเท่าไหร่ เราต้องพยายามรวยครับ ตอนนี้เราก็อย่าเดินลึกนะ ไม่งั้นเราจะโดนได้ นี่ฟอร์เรนมาละ ฟิกเกอร์หนีเลย <laughs> ฟอร์เรนห้าวนะ มาดิ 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 ห้าวนัก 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 เรียบร้อย คิดว่า carry ง่ายเหรอ ไม่ง่ายนะ นี่ตอนนี้คีย์เรา 1,300 ละ โอเค แล้วได้สติงมาเราก็น่าจะแรงขึ้นนะครับทุกคน เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไป fight กับใครเลยนะ เราดันเลนอย่างเดียวเลย เพราะไม่มีใครมาโฟกัสที่เรา ถ้าเราโดนโฟกัสหนักเราก็จะเล่นยาก แต่เกมนี้นะเหมือนเราจะโดนปล่อย ไม่มีใครมาโฟกัส ไวโอมาอย่างนี้ก็ไม่รอดเลยครับ เดินมาอย่างนี้ <laughs> นี่มันดูถูกกันแล้วเดินมาอย่างนี้ เนาะเราจะไล่ป้อมได้ยาวๆนะ ตอนนี้คีย์เรา 1,400 แล้ว ต่อทุกคนต่อ อ๋อ ฟอร์เรนมา มาดิ มาดิ ฟอร์เรนอย่าห้าว มาดิ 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 นี่ไง ดูถูกเหรอ ดู carry เหรอ อุดาซี่มาอีกแล้ว โคตรเกลียดเลยครับตัวนี้ทุกคน โอ้โห จะตายไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย ผมรอดนะ หนีกันอีก เอ้าโห หัวติว่าว เรียบร้อย น่าจะไม่รอด กดเกิดแก้เขินครับ ดาซี่ยังเจอเราทุกคน เราในแค้นฝังหุ่น ต้องฟาร์มก่อนนะ เมื่อกี้มึงถ้าไม่ ulti พลาดนะ ผมว่าผมได้อยู่ แล้วก็มามังกร เอาให้กลุ่มความได้เปรียบ เราก็ทำเด่นเราเล่นอยู่แค่นี้แหละ แค่นี้เพื่อนเราเล่นง่ายนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าไฟแล้วเพื่อนเราเล่นไม่ได้นะทุกคน ยิ่งเราดันเลนสูงเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามก็จะยิ่งมาไฟไม่ได้ ต้องกลับมาเคลียร์ creep ก่อนไม่งั้นป้อมแตก รู้สึกทีมเราจะเริ่มว่าโรยลาแล้วทุกคนช่วงต้องหามุมยิงฟรีนะจังหวะนี้ นี่ไง ไวโอเลือดโล เสร็จเลยครับ เราเข้าไปต่อนะ เรายิงฟรีอยู่ช็อตนี้ โอเคสวย ยิงฟรี เรายิงฟรี เรายิงฟรี ยิงฟรี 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 หมด หมด ดาซี่มา เอาดาซี่ต่อทุกคน โอ้โห ผมนี่แค้นดาซี่มากเลย ขอ solo queue สักทีเถอะ ไม่ดูเลือดใหญ่เราไม่กลัวนะ ทุกคนเข้าเลย มาผมให้2คนเลย นี่1คน สองคนโอ้โหทุกคน double kill ครับ ยังโหดเลยครับ มาแล้วของเกิดมาก็ธรรมดาครับ <coughs> ยิงเทลไม่ใช่ไอ้นี่ของผมด้วยนะ ไม่ใช่ main หลัก แต่ถือว่า rune นี้ออกมาประสิทธิภาพแรงใช้ได้ เป็นเพราะกับเงินเรานำด้วยนะเราเลยเล่นง่าย ก็เอา buff แดงเลย เพราะเพื่อนเรามี buff แดงอยู่แล้วแหละ แต่บางทีเราต้องเดินเราก็เดินคนเดียวก็ต้องระวังด้วยนะครับเราไม่มีแทงคุม จังหวะนี้เราน่าจะสู้ได้นะ เราก็ต่อไปก่อน ไปไฟเยอะนะครับ โอ้ตอนนี้คีย์เรา1,900ไปแล้ว มากบมา เก็บได้ทุกอย่างก็เก็บนะครับ โอ้โดนลาซี่อีกแล้ว โอ้ตายว่าได้โอ้กดเลือดใหญ่กดเลือดใหญ่ไม่ทัน กดทันก็ไม่ไหวแล้วครับ เจอ3คนเนี้ย มาแล้วเกิดแล้ว ต้องไปแก้แค้นนะทุกคน กำลังไฟนัวๆเนี่ยเราพยายามหาจังหวะยิงฟรีนะ นี่ไงเลยอันติโดนนะทุกคน คิดก่อนแล้วยิงฟรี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  แตกไปดิ มาได้มูลาแล้วทุกคน ตามต่อตามต่อตามต่อ นี่เราต้องเน้นป้อมมันคนช็อตนี้ ผมว่าเราดูสวย เขาไปตีป้อมมันนะทุกคนให้ป้อมแตกก่อน บอกเอ้าโอ้โหเราโดน skill ไปแล้วสิตายอีกแล้ว มีคีย์เราอยู่ที่1,900 2,000ละ 2,300มันทุกคนตอนนี้สูงสุด แล้วก็เตรียมลอยป้อมให้ทุกคน มาเร็วมาเดินมาทุกคนเร็วมาเดินมา เราน่าจะสู้ไหวนะเพราะเรามีดูดเลือดใหญ่ <coughs> ไปเราไปเลย ตอดเลือดหน่อยตอดเลือดหน่อยตอดเลือดหน่อยตอดโอ้โหผมเสียดายดูดเลือดใหญ่ผมไม่น่ากดเลย มันหนีผม ไม่เราได้ป้อม เนี่ยฟาร์มไปก่อนนะทุกคนเอาของก่อน ดาซี่มาแล้ว ดาซี่เป็นตัวปัญหากับผมมากนะเกมนี้ รู้สึกจะตายเพราะดาซี่เยอะมาก กบมากบมายิงฟรียิงฟรีก่อนนะทุกคน ยิงฟรีไปเรา damage หลักโอ้โห มาฟอร์เรนมามาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ แล้วเพื่อนเราได้ kill ถ้าหนึ่งเมื่อกี้เราอาจจะโดนกันแหละ รอบับแดงก่อน ตอนนี้คีเราว่า คงที่อยู่ประมาณ 2,000 นะครับทุกคน ถอดป้อมมัน อันติเข้าไป โอ้โหเร็วมากหลบได้แล้วก็ยิงไป <coughs> รู้สึกว่าจะแบกมากครับตอนนี้ เราเล่นป้อมมันทุกคน ตอนนี้เราได้เกาะเกิดแล้ว ยิงป้อมไปก่อน อาซี่มาอีกแล้วผมหนีก่อน เป็นตัวน่ารำคาญสำหรับผมมากเลย มาคีมาแล้ว ดึงสวย ยิงดาซี่ นี่ไงห้าวนัก ฟอร์เรนมา ยาว ยาว โดนไปอีก หมดทีม จบได้นะทุกคน เรียบร้อยครับ เราจะได้ MVP ไหมทุกคน น่าจะไม่ได้นะ น่าจะเป็นของ เอาเกมนี้เราที่2นะทุกคน โอ้บัต damage ไป 30% อันนี้เดี๋ยวผมขึ้น rune ให้นะครับ rune ที่ใช้นะครับผม เราใช้นี่เป็น Rampage 10 เมตรนะครับผม แล้วก็ Dragon Claw 10 เมตร สปิริต ผมใช้เป็น 4 เมตรนะครับผม และ Assassinate อีก 6 ชิ้นนะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ